ถ้าคุณเครียด จนติดต่อกับพระเจ้า จนติดต่อกับเพื่อน จนทำความดีกับคนที่ขัดสนและมีปัญหามากกว่าคุณ และคุณจะสงบ สวัสดีครับพี่น้อง ก้าวไปอย่างมีพลัง วันนี้พ่อจะพูดเรื่องความเครียด ความเครียดเป็น โรคปัจจุบันเพราะว่า ในสังคมปัจจุบันเรารีบ มากกว่าสมัยก่อน เรานอนพักผ่อน น้อยกว่า ปู่ย่าตายายของเราเฉลี่ยแล้ว1 ชั่วโมง เราไม่ค่อยติดต่อกับธรรมชาติ เราอยู่ในห้องอยู่กับตึกอยู่กับซีเมนต์ก็บอกว่า อาการปวดหัวบ่อยๆ ไม่แต่ โรคหัวใจ แผลในกระเพาะอาหาร ความดัน นะฮะในโลหิต ความรู้สึกนอนไม่หลับสิ่งเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับ ความเครียด ความเครียดเป็นส่วนประกอบ และบางทีเป็นส่วนกระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆสารพัดอย่าง พระเยซูเจ้าก็เคย รู้สึกเครียด เห็นชัดที่สุดในสวนเกเสมานีเครียด กลัวกังวลพระองค์คงเครียด เวลาเห็น หมู่บ้านต่างๆที่พระองค์ไปเทศ ไม่สนใจคำสอนที่พระองค์ได้ทุ่มเทพลังได้ไปเทศในที่ต่างๆไปรักษาคนป่วยสารพัดอย่าง เฉยเมยไม่สนใจเหมือนกับไม่มีผลงานอะไรทั้งสิ้น ก็เวลามี ความรู้สึกเครียด เราต้องระมัดระวัง อันแรกจะต้องยอมรับว่าเราเครียดนะและก็ต้องหาสาเหตุนะ บางคนก็แก้ปัญหาเครียดด้วยวิธีที่ผิด วิธีหนึ่ง ดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้น ตรงข้าม การดื่มแอลกอฮอล์ถ้าเราทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับด้วยซ้ำ นะฮะ หรือไปช้อปปิ้ง ไปเล่นการพนัน ไปกินข้าวอะไรสารพัดอย่างฮะสิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยบรรเทาอาการช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่แล้วจะกลับมา เรา ควรจะแก้ปัญหา ความรู้สึกเครียดที่ย่อมเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างไร ก็ขอฟังคำพูดของพระเยซูนะในพระวรสารนบุญมาธิวบทที่11ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมา หาเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน พระองค์ทราบว่าบางทีเราจะมีอาการแบบนี้ พระองค์ก็เปิดประตูเชิญชวนให้เรามาพำนักอยู่กับพระองค์ ดังนั้นเวลาเราเครียด เสนอให้เราสนทนากับพระเจ้า ภาวนา เล่าให้ พระเจ้าฟัง ว่าเรากังวลเรื่องอะไรเราเครียดเรื่องอะไร อันที่จริงพระเจ้าทราบดีแล้ว แต่การเล่า ช่วยให้เราได้บรรเทาใจ ได้ผ่อนคลายมากขึ้น โมเสส คงเป็นคนที่เครียดตอนที่จะต้องพาประชาชนของพระเจ้านับเป็นหมื่นเป็นแสนไม่รู้กี่คนในทะเลทรายแล้วก็วนไปวนมา40 ปี แต่โมเสสมี เคล็ดลับ คือโมเสสตั้งเต็นท์ นอกค่าย เป็น เต็นท์นัดพบ เวลาโมเสสเครียดเข้าไปในเต็นท์นัดพบ และสนทนากับพระเจ้าเหมือนมิตรสหายสนทนากันแต่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะ นี่เป็นวิธีการระบายความเครียดกับพระเจ้า เป็น สิ่งแรก อันที่สอง เป็นการระบายความเครียดปัญหาความกังวลต่างๆกับเพื่อน ที่ฟังเราที่เข้าใจเรา ก็ดูตัวอย่างของพระเยซูเช่นกัน เวลาพระองค์อยู่ในสวนเกเสมานีกังวลเครียด ไปหาสาวก และเชิญให้เขาภาวนาพร้อมกับพระองค์ และเวลาสาวกหลับ ก็ปลุกให้เขาตื่น จอห์น จาโคบ เปโตร และบอกว่าเราเป็นทุกข์เป็นพันความรู้สึกทุกข์เครียดกับสาวก และข้อที่สามอาจจะเป็นการเปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะ ติดอยู่กับอารมณ์ทางลบเครียดเหนื่อย มาดู เรื่อง บวก positive คุณมี งานอะไรที่คุณรู้สึกภูมิใจ คุณ มีใครที่คุณรู้สึก เป็นเพื่อนสนิทที่รักคุณ คุณได้ทำอะไรดีๆในช่วงผ่านเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าการ มองเห็นพระพรที่คุณได้รับจากพระเจ้า เวลาคุณเห็นส่วนที่ดีที่คุณมีและคุณเป็นและคุณทำนั้น จะทำให้คุณมีพลังและมีความสงบมากยิ่งขึ้น เพราะรู้จัก ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาเครียดมากๆแล้วก็เป็นคนที่มองตัวในแง่ลบ มองโลกในแง่ลบ เหตุผลหนึ่งคือเขามีปัญหาตั้งแต่เด็กมารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขาเท่าที่รักพี่น้องคนอื่น และเพลงนี้ก็รบกวนเขาตลอด พ่อก็แนะนำให้เขา ไปเป็นสมาชิกของสมาคมวินเซนต์เดปอน ที่ช่วยเหลือคนจน เวลาเขา ไปกับสมาชิกวินเซนต์เดปอนเยี่ยมคนชราคนป่วยคนที่โดดเดี่ยวคนจน เริ่มออกจากตัวเอง และเห็นว่าโอ๊ยปัญหาของพวกเนี่ย มันหนักกว่าปัญหาของเขาหลายเท่า แล้วเวลาเริ่มให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นสนใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น ก็ถ้าคุณเครียด จนติดต่อกับพระเจ้า จนติดต่อกับเพื่อน จนทำความดีกับคนที่ขัดสนและมีปัญหามากกว่าคุณ และคุณจะสงบ ก็ให้พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ขอเชิญร่วมสนับสนุนทุนการเรียนสำหรับนักศึกษาที่ยากไร้ ได้ที่มูลนิธิยุวพัฒน์โครงการเยสุอิตเพื่อการศึกษา ขอพระเจ้าอวยพรในน้ำใจของท่านครับ หากใครดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ